สวัสดีค่ะแม่หญิงมาแล้วจ้ะ วันนี้เรากินข้าวในครัวกันค่ะ <laughs> เออ แม่หญิงพากินข้าวกันเลยนะจ๊ะ วันนี้แม่หญิงมีสะเดาค่ะ มีสะเดาของโปรดจ้า สะเดาแล้วก็ เรียกอะไรอะ ลืมชื่อ แล้วก็มีแครอทค่ะ แล้วก็มี มะเขือยาว มีแตงกวา มีผักชี แล้วก็มี หอมเปรย์ มีหอม มีต้นหอมจ้า ไปกันเลยจ้า หิวแล้วค่ะ หิวแล้วจ้า อยากกินสะเดา อยากกินสะเดามาก ซื้อมา2 กำจ้ะ กำเบลเลอร์ ไม่ได้แต่งหน้าจ้า ผมเราไม่ได้ทำ สีมันหมองๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ คนไม่สวยปรับยังไงก็ไม่สวยเนาะ โอ้ตายแล้ว ภูมิใจเถิดที่เกิดมาเป็นคน <laughs> คำใหญ่ๆจ้า อือหือ มันต้องหันไปทางไหนมันถึงจะสว่าง ทางนี้ มา ขอใช้ช้อนมั่งมือมั่งนะคะ หน่อไม้จ้ะ อันนี้มันขมมากนะเนี่ย ไม่ได้กินนานแล้ว เห็นบางคนเขาก็จะกินแต่ข้างในมันแบบนี้เนาะ ไปแล้วไปแล้ว ก็มีไก่ทอดด้วยนะจะลืม แต่น่าจะเน้นผักกับพริกค่ะวันนี้ มาเด้อจ้าอร่อยจ้ะ
I want to order pizza, but I cannot.
น่า แม่ทำวิดีโอลูก
ตรงไหน
นี่ ไม่เป็นไรหรอกมาแทนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่งลงสิคะไม่มีใครเห็น
กินพิซซ่าก็ไม่ได้อ่ะ กินอันนี้ก็ได้
ใช่ เดี๋ยวแม่แกะ
พิซซ่าก็ไม่ได้หรอแม่
อร่อยไหม
อร่อย แต่เผ็ด
เผ็ดมือแม่หรือเปล่า มือแม่จับพริกนี่ ปิดประตูสิน้องลิน มันไม่ทันหรอก
ก็ต้องหมดแล้วอ่ะ
มีไหม
มีอีกอ่ะ
แม่จับพริกด้วย
จะอร่อยนะ
เดี๋ยวรู้หรอ แม่ว่ากล้องแม่มันไม่ค่อยชัดหรือว่าทำไมมันสีเป็นแบบนี้ขนาดน้องลินเป็นคนขาวสียังออกสีแบบนี้เลย ใช่ไหม หรือว่ามันเรานั่งในที่ทึบ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกเนาะลูกเนาะ
คนเห็นนาลีน่าไม่ได้เห็นแม่
อ้าว
แค่เห็นผักกับอันนั้นนะ
มาค่ะอร่อยจ้ะ
แม่เอาอีกอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก อืม
แม่คะหนูอยากเอาอีกอ่ะ เป็นนี่
ปิดไว้ก่อน
ขอโทษค่ะ
น้องหมาเห่าไปเรื่อย
ใช่ค่ะ อุ้ยใหญ่เลยอะค่ะ
เอ็กซ์นี่เลยเลย น่ะ น่ะ มานี่ นั่งกับแม่ กินเป็นไหมนี่ หอมนี่ น่าล็อกประตูสิลูก
เขาจะแน่เหรอคะแม่
ค่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวย่าเดินเข้ามาเปิดประตูเสียงดังลูก เดี๋ยวค่อยย่าเข้ามาแม่ทำเสร็จก่อน ไปไหนคะ
หนูแค่จะไปเอายาไม่เข้าใน
อ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่ต้องบอกลูก เอาไปนี่เข้าไป อืม ถามว่าสะเดากับอันเนี้ย สะเดากับอันนี้นะคะสะเดาอร่อยกว่าเยอะ กินกับน้ำพริกปลาทูอร่อยเข้ากันดีมาก กินกับ แต่ส้มตำยังกินกับมือเนาะไก่เออ อย่าไปด่าหมาหนูเด้อ หนูล้างมือแล้วกินคนเดียวดอก เวลาไปเร็วมากเลย เดี๋ยวแม่หญิงก็จะขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะยืดยาวเกินไปค่ะ เดี๋ยวจะไม่มีใครอยากดูแม่หญิงค่ะ สงสารแม่หญิง เดี๋ยวแม่หญิงก็จะขอตัวไปทานข้าวต่อนะคะแม่หญิงยังไม่อิ่มเลยค่ะ แต่พอดีเวลามันไปซะก่อนเนาะแม่หญิงกำลังอร่อยแล้วก็ enjoy มาก ๆ เลยสะเดาค่ะ โอเคค่ะแม่หญิงขอฝากช่องฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หญิงทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ